นี้นะคะคุณผู้ชมดิฉันขอพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของอุปกรณ์คุณภาพมาตรฐาน พร้อมไอเดียในการตกแต่งบ้าน และวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของอุปกรณ์ชิ้นไหนนะคะ เราไปชมกันได้เลยในช่วง hafele เช้านี้ค่ะ
ช่วง hafele เช้านี้ ในช่วงนี้ทางรายการก็ได้เอาใจคุณผู้ชมที่กำลังตกแต่งบ้าน และมองหาอุปกรณ์สวยๆ อย่างอุปกรณ์มือจับมาอยู่บนประตูบ้านของคุณนะคะ และที่ hafele เองก็มีให้คุณผู้ชมได้เลือกกันมากมายหลายรูปแบบเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือจับประตูที่ทำจากสแตนเลสซึ่งมีรูปแบบที่ทันสมัย มือจับลักษณะนี้ก็เหมาะสำหรับงานบ้านสำนักงาน คอนโดมิเนียม เนื่องจากมีหลายรูปแบบให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นมือจับบน plate ยาว เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับมือจับเหมาะสำหรับประตูทางเข้าหน้าบ้านค่ะ และนอกจากนี้ยังมีมือจับประเภทมือจับก้านโยก ที่ใช้งานง่ายและสะดวก ที่สำคัญทำความสะอาดง่ายอีกด้วยล่ะค่ะ นอกจากกลุ่มผลิตภัณฑ์ประเภทมือจับสแตนเลสแล้วนะคะ hafele ก็ยังมีมือจับประตูที่ทำมาจากทองเหลือง เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีโครงการตกแต่งที่พักอาศัยในสไตล์คลาสสิก และมือจับทองเหลืองก็ยังมีหลากหลายรูปร่างหลากหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นแบบโค้ง แบบคลื่น หรือเสริมด้วย plate ยาว ซึ่งในส่วนของ plate นั้นนะคะ ก็ยังสามารถทำเป็นลวดลายต่างๆ ตามความต้องการได้และในสมัยนี้นะคะ มือจับทองเหลืองบางรุ่น ก็ได้มีการเคลือบหรือชุบอุปกรณ์ด้วยสารกันสนิม ช่วยให้สีคงความสวยงาม แม้ผ่านการใช้งานในบริเวณที่มีแสงแดดจ้าหรืออยู่ริมทะเลค่ะ พูดถึงอุปกรณ์มือจับในสไตล์คลาสสิกก็ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์มือจับที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อาจเรียกได้ว่าเป็นมือจับอีกสไตล์ที่ใส่ใจในรายละเอียดมากกว่าอุปกรณ์มือจับแบบอื่นๆ เพราะจะมีลวดลายอันสวยงาม ตลอดจนได้รับการคัดสรรวัสดุชิ้นเยี่ยมมาประกอบ เป็นมือจับสไตล์ย้อนยุคหลากหลายรูปแบบ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้และผู้ออกแบบได้อย่างลงตัวค่ะ ก็มาถึงชุดอุปกรณ์มือจับอีกประเภทหนึ่งนะคะ นั่นก็คือชุดมือจับแบบดึง ซึ่งเป็นมือจับที่แข็งแรงทนทาน เหมาะสำหรับประตูที่อยู่ในพื้นที่เมนล็อบบี้หรือทางเข้าสำนักงานนั่นเองค่ะ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะคะสำหรับบางแบบก็ยังสามารถเลือกขนาดความยาวให้เหมาะสมกับความสูงของบานประตูได้อีกด้วย ที่สำคัญมีทั้งชนิดที่ทำจากสแตนเลสทองเหลือง ขึ้นอยู่กับรูปแบบและความเหมาะสมของโครงการค่ะ อุปกรณ์มือจับบานประตูและหน้าต่าง หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถไปคัดเลือกและเลือกสรรที่โชว์รูม hafele ทุกสาขาใกล้บ้านคุณผู้ชมได้เลยค่ะ สนับสนุนโดย hafele Finding Better Way
คุณผู้ชมคะพักชมโฆษณากันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับภารกิจทหารในช่วงทหารช่วยได้ค่ะ
เช้านี้ที่ช่อง5